สวัสดีครับพบกับอาจารย์พัฒน์นะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่เซ็ตนะครับแลดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่า หลุด 200 มาแล้วก็ยืนไม่อยู่ พอยืนไม่อยู่ก็ ทิ้งยาวลงมากันเลยทีเดียวนะฮะ ก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจนะ เพราะว่า ลงมาแรงจนแบบ เซ็ตนะฮะหลุดต่ำกว่า 20 ลงมาแล้วนะครับไอ้ RSI ต่ำกว่า 20 ลงมาแล้วแปลว่า ในรอบ 14 วันที่ผ่านมาเนี่ยแรงขายนะครับ ลงมาแบบ ค่อนข้างแรงนะครับ แรงขายลงมา แรงมากนะฮะ จนมันมีสูตรนี่ ถ้ามันลงมาต่ำกว่า 30นะก็จะมีโอกาส เด้งแล้วก็ได้ตังค์ จริงๆรอบนี้ก็ เด้งนิดหน่อยแล้วก็ลงยาวไปเลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติทะลุลงมาแล้วตีกลับนะครับ ก็มีโอกาส เด้งต่อค่อนข้างสูงนะครับ ขาที่ลงมาเนาะก็มีข่าวตัว SVB Bank นะครับของอเมริกาโอ้ยเนี่ยจะ เจ๊งแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ไปดูมานะครับ ไปส่องงบมาสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับสำหรับ หุ้นตัวเนี้ยนะครับ ก็ พิมพ์ Google เนี่ยแหละคำว่า SVB Bank นะครับ แล้วก็ Financial Report ก็ขึ้นมาละหน้าแรกนะ ก็จะมีอะไรแปลกๆนิดนึงนะครับ ก็คือไป แล้วฝากเงินมาเนาะนะครับไอ้ที่มีดอกเบี้ยก็เอาไปปล่อยกู้ไอ้ที่แบบ ฝากแบบไม่มีดอกเบี้ยนะฮะอาจจะเป็นพวกตลาดคริปโตอะไรเนี่ยนะครับ ก็เอาไปซื้อพันธบัตรนะฮะ AFS นี่ก็คือ กะไม่ถือให้ครบกำหนดนะครับ ก็จะตี ราคาตลาดอยู่ในงบกำไรขาดทุน ส่วน Held to Maturity นะฮะ อันนี้ก็คือกะว่าจะถือให้ครบกำหนดเนาะนะครับ ก็ส่วนต่างการขึ้นลงของราคาตลาดก็วิ่งตรงไปที่ส่วนทุนเลยนะฮะ ถ้าจริงๆปีที่แล้วเนาะนะครับ ก็ บันทึกขาดทุนไปที่ส่วนทุน ส่วนทุนก็ลดลงแล้วแหละนะครับ แต่ถ้าดูเปอร์เซ็นต์ก็ยังถือว่า สูงอยู่นะครับ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นส่วนทุนต่อสินทรัพย์เนาะนะครับ 12% ก็ถือว่ายังเยอะนะครับ ทีนี้พอเพิ่มทุนแล้วนะครับ คนเริ่มไม่ค่อยมั่นใจนะก็เลยมาถอน ปัญหาก็คือ ไอ้เงินรับฝากก้อนเนี้ยนะครับ เป็นของรายใหญ่ซะเพียบเลยนะครับ ถ้าเกิด เวลาไม่มั่นใจมาถอน แต่ปัญหาคือตราสารหนี้มันถอนไม่ได้ เพราะว่าคุณต้องถือให้ครบกำหนดเนาะ ก็เกิดสภาพคล่องก็โดยอย่างเงี้ยนะครับ 2-3 แบงก์ สภาพก็คล้ายๆกัน แต่ส่วนใหญ่จะเป็น กระจุกตัวแหละนะครับ แล้วก็ มันเป็นลูกค้าที่มันกระจุกตัว พอมีปัญหาก็แบงก์แตกอย่างเงี้ยนะครับ เป็นปกตินะครับ โอเค ก็ไม่น่าตกใจอะไรนะครับ สภาพแบงก์แตกธนาคารแตกเนี่ยคือ เป็นเรื่องธรรมชาติมากนะครับ ธนาคารนี้มันจะดี จนมันไม่ค่อยดีนะครับ ตอนนี้นะครับคนที่โดนนะครับ โดนหางเลขก็คืออย่างเช่น KBank เนาะเมื่อวานก็เทกันเข้ามานะครับ SCB นะครับ ที่แบบใครมีรายย่อยมีตราสารหนี้ในงบเยอะๆนะครับก็จะโดนเทกันมาก่อนกันเลยทีเดียวนะฮะแต่ว่าของไทย ผมว่ายังน่ากลัวน้อยกว่าเพราะว่า แบงก์ชาตินะครับก็มาคุมแทบจะทุกบรรทัดในงบเลยเงินฝากก็มีการกระจายตัวเงินปล่อยกู้ก็กระจายตัวนะเพราะฉะนั้น ถ้ามันจะเจ๊งมันก็คงไม่ได้เจ๊งพร้อมๆกันนะครับ ทีนี้เราก็อยากรู้เนาะนะครับว่า ไอ้ตลาดแบบนี้นะครับยังมีหุ้นไหนที่มันแกร่งๆอยู่บ้างนะไอ้หุ้นที่แกร่งสวนตลาดเนี่ย มันก็จะต้องเรียกว่า มีความยอดเยี่ยมนะฮะ นี่เอาที่แบบทุกคนมีเนาะนะครับ ไม่ต้องพรีเมียมก็ได้ก็คือ indicator ง่ายๆอย่าง RSI เนี่ย มันจะเป็นตัวบอกนะว่า ไอ้ จำนวน สัดส่วนของ ผลตอบแทนวันที่ขึ้นกับลงเนี่ยเป็นกี่เท่านะครับถ้าเกิด ออกคำนวณออกมาแล้วได้มากกว่า50ก็แปลว่า วันที่ขึ้นวิ่งแรงกว่านะครับ วิ่งแรงกว่าวันที่ลงนะครับ ทีนี้เราก็เลือกค่าเท่ากับ0นะครับ ขอดูหุ้นใหญ่ก่อนแล้วกันนะครับเผื่อได้ ช้อนก่อนนะฮะ ก็เลือก RSI มากกว่า0เข้าเซ็ต100นะ จะได้รู้ว่า เงินใหญ่เนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะ ข้อดีของตัวสแกนเราเนาะก็คือมันเรียงจากมากไปหาน้อยน้อยไปมากก็ได้ทำให้เราพอ รู้ว่าเขาเทรดอะไรกันนะครับเขาเห็นว่ากลุ่มที่ นำตลาดหรือว่า ลงน้อยกว่าตลาดช่วงนี้นะครับที่มันมากกว่า50ขึ้นไปเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มเครื่องดื่มนะอันนี้ คาราบาว OSP นี่มีปัญหาเรื่อง ต้นทุนนะครับถ้าเกิด ต้นทุนลงชีตก็น่าจะดีขึ้นอสังหาถ้าติดมาหลายตัวเลย นะทั้งอสังหาที่เป็นนิคมนะอันนี้รอเปิดเมืองนะฮะอสังหาที่เป็นขายบ้านขายคอนโดเนี่ย ออริจินนะครับ ตัว AP Q House นะครับ ขึ้นมาค่อนข้าง ดีนะครับขึ้นมาค่อนข้างดีแล้วก็ วัสดุก่อสร้างนะครับอย่างตัว Global DOHOME นะฮะ ก็ฟื้นขึ้นมาเหมือนกันนะคือปีที่แล้วไปโดนขาดทุนจากสต็อกเหล็กนะปีนี้ก็ไม่น่าจะ มีปัญหาอะไรแล้วนะครับกลุ่มค้าปลีกนะฮะก็เริ่มมา เนี่ย Global DOHOME Com7 Centel นะฮะ โฮมโปรนะฮะแสดงว่าตอนนี้คนกำลังมองแบบกลุ่มก็คือกลุ่มพวกเปิดเมืองอสังหาค้าปลีกนะครับ ท่องเที่ยวหายนะฮะกลุ่มปั๊มน้ำมันด้วยส่วนหนึ่งกับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ โดนผลกระทบจากเงินเฟ้อแล้วเงินเฟ้อค่อยๆลดลงนะครับหรือบางคนก็ขึ้นราคาได้นะครับอย่าง OSP นะครับ อย่างคาราบาวนะฮะแล้วก็ หุ้นโรงไฟฟ้านี่ก็โดนเรื่องต้นทุนมาค่อนข้างเยอะนะครับ PTG ก็โดนเรื่องค่าการตลาดนะฮะ เอสโซยังแก่งแฮะนะครับโรงพยาบาลนะฮะอันนี้ไม่ค่อยตายอยู่แล้ว ปูนนะฮะ อันนี้โดนครบเลยวัสดุก่อสร้างก็โดนปิโตรเคมีก็โดนบรรจุภัณฑ์ก็โดนนะฮะเพราะนั้น ถ้าเกิดมองว่าเงินเฟ้อลงน้ำมันลงนะครับ SCC เนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งที่ได้ประโยชน์นะครับ โอเคแล้วก็กลุ่มพวกกลุ่มเทคอย่างอิเล็กทรอนิกส์ปีที่แล้วมีปัญหาเรื่องของ supply นะครับของขาดของเกินอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ แล้วก็พอรู้แล้วว่า โดนอะไรกันนะฮะทีนี้มาดูกลุ่มที่ โดนเทนะฮะก็จะอยู่กลุ่มล่างๆนะครับอยู่กลุ่มล่างๆ กลุ่มการเงินฮะ เนี่ยติดล้อสวัสด์ MTC ก็คือ โดนจากเรื่องNPL นะครับขึ้นมาค่อนข้างเยอะ BTS นี่โดนฟ้องนะฮะก็ งงๆหน่อย AOT นะฮะไม่รู้จะโดน ทุบอะไรกันนักกันหนานะกลุ่มแบงก์ก็เป็น story ที่ เล่าให้ฟังเมื่อวานเนาะนะครับแล้วก็หมูเห็ดเป็ดไก่นะฮะก็โดนทิ้งเหมือนกันเพราะว่า ราคา ถ้าไปดูเงินเฟ้อหมวดอาหารเนี่ยก็เริ่มลงแล้วนะครับ น้ำมันลงนะครับพี่เทพก็จะ ลงตามไปด้วยนะครับ โอเคเอ็กโก้ก็ลงนะลงมาทำไมนะ next นะฮะอันนี้ก็คือขายรถได้ตามแผนแหละแต่ว่า พอ PE มันแพงไงแล้วมันอนาคตเยอะๆก็ โดนเทกันเข้ามานะครับ โอเคทีนี้เราก็เริ่มเห็นภาพแล้วนะครับว่า เงินเวลาลง เราจะหาหุ้นที่แกร่งกว่าตลาดเนี่ยยังไงได้บ้างนะครับแล้วก็ หุ้นไหน ตลาดเนี่ยเขาพยายามทิ้งหุ้นไหนนะฮะกูเราจะได้เวลาเทรดอะนะครับ ได้เทรดแบบ เลือกหุ้นได้ถูกกลุ่มนะครับ โอเควันนี้ก็ เริ่มเห็นสัญญาณ แล้วแหละนะครับว่าเริ่มมีความกังวลแต่ว่าการ take action ของตลาด จุดที่น่าสนใจนะครับก็คือ พอ แบงก์ล่มปุ๊บคนเริ่มมองแล้วเนี่ยนะ เดี๋ยวเงินเฟ้อมันจะต้องลง เงินเฟ้อเริ่มลงนะแล้วแบงก์ก็ ไม่ดีนะฮะเดี๋ยวเฟดเนี่ยคงไม่ขึ้นดอกเบี้ยไปมากกว่านี้แล้วแหละนะฮะ เห็นว่าการ take action มาก็คือดอกเบี้ยลดลงเลย แสดงว่า ถ้าเกิดมันวิกฤตจริงๆเศรษฐกิจแย่จริงๆ หุ้นพร้อมที่จะขึ้น เพราะนั้นแปลว่า เราต้องทำการบ้านดีๆนะว่าเฮ้ยถ้าเกิด เศรษฐกิจฟื้นจริงๆนะเราจะไปเก็บ อะไรเก็บกลุ่มไหนนะฮะ มี2ทางเลือกนะก็คือดูกลุ่มบนๆฮะซึ่งมันแข็งแกร่งอยู่แล้วเวลาตลาดกลับเขาจะกลับมาก่อนนะกับคนชอบซื้อของถูกนะ เราก็มาทำกันบ้านว่าที่มันโดนทิ้งๆเนี่ยนะครับมันเป็นแค่ ปัญหาชั่วคราวหรือเปล่านะเพราะว่าพวกเนี้ย เดี๋ยวถ้าเกิดเศรษฐกิจมันฟื้นเนี่ยเดี๋ยวชีวิตเขาก็ ปูดปาดขึ้นมาเองนะไม่น่าตกใจอะไรนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ